สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kun OIL Channel นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับกุ้งก้ามกรามกันบ้างนะคะ หลังจากที่เราพูดปัญหาของกุ้งขาวมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีลูกค้าสงสัยในเรื่องของกุ้งก้ามกรามนะ ว่ากำลังประสบปัญหาลักษณะตัวกุ้งก้ามกรามเนี่ยที่มีลักษณะสุกเป็นบางส่วน เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะแก้ไขยังไง เพื่อให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักพฤติกรรมของกุ้งก้ามกรามกันก่อนนะ กุ้งก้ามกรามเนี่ยเป็นนักล่าที่อยู่ตามพื้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของออกซิเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเปลี่ยนแปลงกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของเสีย หรือกระบวนการการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอน หรือแม้แต่การลอกคราบหรือสร้างเปลือกของกุ้งก้ามกรามเองนะคะ ออยเกริ่นมาแบบนี้หลายคนคงเดาออกใช่ไหมคะว่าปัญหาที่กุ้งสุกเป็นบางส่วนเนี่ยน่าจะเกิดจากการขาดออกซิเจน ใช่ค่ะ กุ้งที่สุกเป็นบางส่วนเนี่ย โอกาสที่จะเกิดจากการขาดออกซิเจนเนี่ยมีสูงมากนะคะ เพราะว่าการที่กุ้งเนี่ยขาดออกซิเจนเวลาที่กำลังจะสร้างเปลือกนะคะทำให้การสร้างเปลือกเนี่ยไม่สมบูรณ์นะคะเพราะการสร้างเปลือกไม่สมบูรณ์เนี่ยลักษณะของการสร้างตัวเองเนี่ยก็จะทำให้เป็นเนื้อตายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเนื้อตายเนี่ยก็จะพบว่าเป็นลักษณะที่แสดงออกมาให้เราเห็นว่ามันเป็นสุกๆเป็นบางส่วน โดยเริ่มจากส่วนหางเป็นหลักนะคะ และเราจะทราบได้อย่างไรว่าออกซิเจนของเราเพียงพอหรือไม่นะคะ ออยแนะนำแบบนี้นะ ในตลาดเราเนี่ยมีตัว test kit นะคะ ซึ่งใช้วัดค่าออกซิเจน หรือว่ามีตัววัดออกซิเจนแบบจุ่มขายนะ แนะนำให้ซื้อมาติดฟาร์มไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการ test ดูนะคะ ไม่ต้องรอให้เกิดการแสดงอาการของกุ้งแบบนี้นะ เพราะมันจะทำให้เราเกิดการสูญเสียได้นะคะ ก็เช็คได้ช่วงเวลาไหน ออยแนะนำให้เช็คช่วงเวลาประมาณตี 3นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กุ้งลอกคราบเยอะที่สุดนะซึ่งเวลาที่กุ้งลอกคราบเนี่ยกุ้งก็จะใช้ออกซิเจนนะคะทำให้บ่อเราเนี่ยมีออกซิเจนต่ำที่สุด ถ้าเราไปวัดในช่วงนี้นะคะ แล้วพบว่าค่าออกซิเจนต่ำกว่า 5 นะ ออยแนะนำให้เปิดใบพัดเพิ่มนะคะ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดใบพัดครบหมดแล้วนะ แต่ว่าออกซิเจนก็ยังต่ำกว่า 5 นะคะ ออยแนะนำให้ใส่ออกผงลงไปนะคะ เพื่อช่วยประคองไม่ให้กุ้งของเราเนี่ยนะคะ ขาดออกซิเจนนะ ซึ่งการขาดออกซิเจนเนี่ยก็จะฟ้องในกุ้งก้ามกรามด้วยลักษณะแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าจะเป็นในกุ้งขาวเนี่ยนะคะก็จะฟ้องด้วยการล่องนั่นเองค่ะ ก็ทราบทั้งปัญหาและวิธีแก้ไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้กุ้งเนี่ยตัวสุกได้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการที่ค่าน้ำเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เปลี่ยนแปลงฉับพลันในที่นี้หมายความว่ายังไง ก็คือการที่เราเติมน้ำเข้าไปปริมาณที่มากกว่า 10 เซนต่อวันนะคะทำให้กุ้งเนี่ยสลัดคราบออกแล้วสร้างเปลือกได้ไม่สมบูรณ์นะคะ การสร้างเปลือกที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะมาจากหลายๆปัจจัยนะคะ เช่นออกซิเจนไม่พอแล้วก็แร่ธาตุไม่ถึงนะทำให้กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยไม่สามารถสร้างได้เป็นปกติได้ทำให้เกิดลักษณะสุกออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่แค่การเติมน้ำนะคะ ที่ทำให้กุ้งของเราเนี่ยลอกคราบ แต่ว่าการลดปริมาณน้ำก็ทำให้กุ้งลอกคราบได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกครั้งที่มีการลดหรือเพิ่มการเติมน้ำนะคะ แนะนำให้เราทำเนี่ยค่อยๆทำนะคะ ไม่แนะนำให้ทำแบบทีเดียวเยอะๆไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้กุ้งเขาจะสลัดคราบนะคะ หากในบ่อเราเนี่ยไม่มีความพร้อมนะคะ ทั้งเรื่องออกซิเจน ทั้งเรื่องแร่ธาตุ ทั้งเรื่องปริมาณจุลินทรีย์เองก็ดีนะ จะทำให้กุ้งเราเนี่ยลอกคราบแล้วสร้างเปลือกได้ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆระมัดระวังกันเรื่องตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าปัญหาเนี้ยไม่ได้เกิดกันบ่อยๆหรอก เพราะว่าการเลี้ยงก้ามกรามเนี่ยนะคะ ปริมาณต่อพื้นที่เนี่ยไม่ได้เยอะ เรื่องการขาดออกซิเจนเนี่ยเป็นไปได้ยากนะคะ แต่ถ้าหากเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะ ก็คือให้เพิ่มในส่วนของปริมาณออกซิเจนเข้าไป แต่ว่าเราจะไม่สามารถรักษาตัวที่เป็นแล้วได้นะ แต่ว่าเราจะประคองตัวอื่นที่ไม่ให้เป็นไปตามได้นั่นเองค่ะ ใครที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะคะ ลองแก้ตามที่ออยแนะนำนะ แล้วผลเป็นยังไงลองมาอัปเดตกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ หรือว่ากดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะ ส่วนใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ก็กดติดตามออยไว้นะ ออยจะมาอัปเดตคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงแล้วก็การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับกุ้งอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ